คุณสมบัติหลักๆของเรือพิทักษ์สมุทรก็คือ 1. มันเป็นพลังงานสะอาดไม่ปล่อยมลพิษแก่สิ่งแวดล้อมเลยโดยใช้แสงอาทิตย์ผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อให้ขับเคลื่อนแล้วก็เป็นไฟในการใช้ชีวิตอยู่บนเรือครับ สวัสดีครับผมชื่อชัยวัฒน์กิจสมที่เล่นชื่อก๊อตครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลครับสำรวจและดำน้ำเกี่ยวกับสถานภาพแนวปะการังครับ ใช้ชีวิตก็ อยู่กินบนเรือทำงานบนเรือเลยครับเราจะแทบไม่เหยียบบนพื้นดินเลยก็คือจะอยู่กับบนเรือแทบจะ24ชั่วโมงครับนอกจากเป็นเสบียงหรือว่าอะไรที่เราขาดแคลนจริงๆเราถึงจะขึ้นซื้อตามเกาะหรือตามฝั่งอะไรเงี้ยครับไป ขั้นต่ำก็คือ 5-7 วันครับตอนไปก็คือ1เสบียงน้ำดื่มแล้วก็น้ำอุปโภคบริโภคครับตอนกลับมาก็คือเราเอาข้อมูลที่เราไปสำรวจกลับมาครับ เรือพิทักษ์สมุทรนะครับมีระบบไฟก็คือ 1 ขับเคลื่อนเรือด้วยระบบกำลังไฟ 72 โวลต์ โซลาร์เซลล์ผลิตไฟมายังแบตเตอรี่เพื่อขับเคลื่อนมอเตอร์ครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ10 ชุดของระบบไฟ 12 โวลต์ใช้สำหรับเป็นไฟส่องสว่างใช้สำหรับ เป็นหม้อหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับความเร็วเฉลี่ยมันจะไม่เท่ากับเรือยนต์มันจะอยู่ที่ประมาณ standard คือ 5 นอตหลักๆที่เห็นที่เด่นชัดก็คือ 1 คือเงียบกว่า ไม่มีเสียงจากเครื่องยนต์ 2 คือไม่มีกลิ่นน้ำมันเลยด้วยความที่ว่ามันเป็นโมเดลต้นแบบปกติแล้วเขาจะวิ่งตามคลองหรือว่าน้ำนิ่งไงครับแต่เรือลำนี้เปลี่ยนวงการโดยเอามาวิ่งในทะเลซึ่งมันจะค่อนข้างมีขีดจำกัดที่มากกว่า มันขับเคลื่อนสู้คลื่น แบบพายุมรสุมไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นทะเลเงียบหรือว่าสภาพปกติก็จะไปได้ครับก็อาจจะมีคุยกันบ้างแต่ อนาคตอย่างหัวหน้าคนก่อนเขาจะบอกว่าอาจจะมีเปลี่ยนนวัตกรรมตามยุคตามสมัยอะไรเงี้ยครับเรือท่องเที่ยวอาจจะเป็นไปได้ครับเพราะว่าบางกลุ่มอาจจะไม่ได้ใช้ความเร็วมากบางอาจจะใช้แบบชมทัศนียภาพทั่วไปอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นไปได้ครับที่ว่าเขาจะเอาไปปรับใช้ ขอเชิญชวนทุกคนเที่ยวทะเลอย่างอนุรักษ์นะครับคนละไม้คนละมือช่วยให้ทะเลเราสวยงามอย่างนี้โดยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารทางเพจ Facebook ศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่ 4 จังหวัดตราดนะครับทุกกิจกรรมที่ทำนะครับสามารถถ่ายรูปอัปโหลดใน HopeSpot Web App นะครับเพื่อเป็น point ในการแลกของรางวัลนะครับขอเชิญชวนทุกคนครับ
ในส่วนของไทยสมายโบ๊ทนะคะจะมีด้วยกัน 3 เส้นทางนะคะ 1 เส้นทางสายสีเขียว City Line ก็คือเส้นทางที่เราเนี่ยกำลังอยู่ด้วยกันตอนนี้นะคะ 2 เส้นทางสายสีม่วง และเส้นทางสายสีน้ำเงินผู้โดยสารต่อวันนะคะค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 คนต่อวันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดในวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยก็อาจจะสามารถเพิ่มขึ้นมาได้ถึง 3,000 คนต่อวันค่ะ สำหรับการชำระเงินนะคะของไทยสมายโบ๊ทมีด้วยกัน 2 วิธีหลักๆ ค่ะ วิธีที่ 1 เป็นแบบเงินสดนะคะ วิธีที่ 2 เป็นบัตร Hop Card ค่ะ บัตร Hop Card เป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งจะลดการสัมผัสหรือว่าตอบโจทย์สำหรับผู้บริโภคนะคะ ที่เป็นกลุ่มพฤติกรรม Cashless Society นั่นเองนะคะ ในส่วนของ Hop Card ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าลูกค้าค่ะขึ้นรถต่อเรือวนไปทั้งวันนะคะ ก็จะมีค่าบริการเพียงแค่ 50 บาท เป็น Daily Max Fare แต่ถ้าเกิดขึ้นรถอย่างเดียวก็อยู่ที่ 40 บาทค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าก็จะสามารถใช้บริการได้ทั้งวันเลยในราคาที่ประหยัดที่สุดค่ะ ธุรกิจของเรานะคะเป็นธุรกิจที่คนไทยสร้างเพื่อคนไทยนะคะ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องชาวไทยมาช่วยกันใช้บริการไทยสมายกรุ๊ปทั้ง EV Bus และ EV Boat นะคะ เพื่อที่จะเดินทางด้วยกันอย่างไร้มลพิษนะคะ ไม่สร้าง PM 2.5 แล้วก็ไม่สร้างคาร์บอนไดออกไซด์ไปด้วยกันนะคะ สำหรับช่องทางในการติดต่อไทยสมายบัสนะคะ ตาม LINE แอดข้างล่างนะคะเบอร์โทรศัพท์ 024059789 ค่ะ ตอนนี้นะคะไทยสมายกรุ๊ปก็ทำกิจกรรมร่วมกันกับ HopeSpot Web App นะคะ หากพี่ๆ คนไหนหรือว่าเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ขึ้นรถ EV Bus หรือว่า EV Boat ของไทยสมายกรุ๊ปสามารถเซลฟี่ตัวเองนะคะ พร้อมกับโพสต์ภาพตัวเองลงมาที่ HopeSpot Web App ได้เลยนะคะ ทาง Web App ก็จะมาร่วมสะสมคะแนนแล้วก็มีของรางวัลมากมายเลยค่ะ ฝากกิจกรรมดีๆไว้ด้วยนะคะ